สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อวงนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเกม Path of Exile นั่นเองนะฮะ ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับผมอ่าวันนี้ได้โอกาสนะครับ ก็จะมาพูดถึงเกมนี้นะฮะ เรื่องที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นอยู่ในหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นฟอรัมในเว็บนะฮะ พูดถึงเรื่องของอ่าลีกนะครับ ที่ทาง Path of Exile เนี่ยเปิดขึ้นเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับ โอเค ก่อนที่เขาจะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผม สปอนเซอร์ของผมเนี่ยก็คือเว็บ โฟร์ พี Dota ทู แล้วก็เว็บ โฟร์ พี Gamer นั่นเองนะครับผม เขาเนี่ยขายของในเกม .A สอง นะครับ แล้วก็ขายเกมใน Steam นะครับ และยังให้บริการเติม Steam Wallet ด้วยนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์แล้วก็เพจ Facebook ของเขาได้นะฮะ ผมมีลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ อืม ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราอีกรายหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือผู้ชมทุกคนนั่นเองนะครับผม ผู้ชมทุกๆคนเนี่ยถือเป็นสปอนเซอร์หลักของผมเลยนะนะครับ ขอบคุณทุกๆแรงสนับสนุนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาดูคลิป การแชร์ การไลค์ การคอมเมนต์ หรือแม้แต่คนที่สนับสนุนกันเข้ามาเป็นเงินนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับผม โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไม่ยืดเยื้อกันแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับ ที่เห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ย เป็นฟอรัมอย่างที่ผมบอกนะครับ ซึ่งฟอรัมเนี่ยจะพูดถึงรายละเอียดนะครับของลีก หนึ่ง เดือนที่เปิดนี้นะครับ ซึ่งลีกนี้เปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือนมีนาคมปีนี้นะครับ ก็คือเปิดมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก วันนะฮะ คือจริงๆเนี่ย ยี่สิบสี่ นี่เป็นเวลาของ ทางนิวซีแลนด์ถ้าผมจำไม่ผิด ในไทยเนี่ยเปิดประมาณ ยี่สิบห้า ตอนเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้แหละฮะ หมายความว่าตอนนี้เนี่ย ลีกเปิดมาแล้วประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ เกือบๆ ห้า หก วัน เจ็ด วันประมาณนี้นะฮะ ผมไม่ชัวร์เรื่องเวลา แล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบสี่ วันนะครับผม ทีนี้ลีกนี้เนี่ยเป็นลีกแบบ Torment แล้วก็ Bloodline รวมกันนะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าอะไรคือ Torment อะไรคือ Bloodline ผมขออธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะมันเป็นส่วนสำคัญของลีกนะครับผม เมื่อประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่แล้วนะครับ ราวๆนี้นะฮะ Path of Exile ได้เปิดลีกขึ้นมา สอง ลีกนะครับ ซึ่งเป็นลีกที่จะเปิดเป็นระยะเวลา สี่ เดือนนะครับ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยลีก สอง ลีกนั้นได้ถูกปิดไปแล้วนะครับ ซึ่งลีกที่เปิดขึ้นมาเนี่ย เป็นลีก Torment กับลีก Bloodline นั่นเองนะครับ ลีก Torment เนี่ยจะเหมือนกับลีก Standard ก็คือเป็นลีกที่ หรือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คุณจะเล่นจะตายกี่รอบก็ได้นะครับ ตัวละครของคุณก็ยังสามารถเล่นได้ไปได้เรื่อยๆ ในเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับ แต่ว่าลีก Bloodline หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ Bloodline เนี่ยเป็นลีก hardcore หมายความว่าตัวละครของคุณเนี่ยตายไม่ได้ ถ้าตายเมื่อไหร่ตัวละครของคุณจะถูกดึงออกจากเซิร์ฟเวอร์ hardcore แล้วเอามาใส่ในเซิร์ฟเวอร์ Standard นะครับผม ทีนี้แล้วมันต่างยังไงกับเซิร์ฟเวอร์ Standard หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ Hardcore ที่ปกติเปิดอยู่แล้วนะครับสำหรับ League Torment เนี่ย เวลาที่คุณเล่นนะครับเวลาที่คุณวิ่งอยู่ใน map นะครับถ้าไม่ได้อยู่ในเมืองนะก็คือไปเก็บเลเวลไปทำ quest อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะมีโอกาสเจอวิญญาณผีฮะมันจะเป็นวิญญาณผีสีเขียวๆนะครับผมวิ่งไปวิ่งมานะครับแล้วก็ร้องเสียงอ้าเป็นประมาณนั้นนะฮะซึ่งไอ้วิญญาณพวกนี้นะครับมันจะไม่โจมตีคุณมันจะวิ่งหนีคุณอย่างเดียวและถ้าคุณฆ่ามันได้มันจะ drop ของ rare ประมาณ สองสาม ชิ้นนะครับ อันนี้คือข้อพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาของ League Torment นั่นเองนะครับส่วน League Bloodline เนี่ยจะมีข้อพิเศษที่ต่างจาก Hardcore ปกติตรงที่ monster ประเภท magic หรือว่า monster ที่มีชื่อสีฟ้านะครับจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับโดยปกติเนี่ย monster ประเภท magic หรือว่า monster ที่ชื่อสีฟ้าและตัวสีฟ้าเนี่ยมันจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนใช่ไหมฮะเวลาคุณเจอตาม map นะครับแล้วมันก็จะมีความสามารถสองความสามารถนะครับหรือว่าหนึ่งความสามารถนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆจะมีแค่หนึ่งหรือสองนะครับแต่ว่าใน League Bloodline เนี่ยมันจะมีสามความสามารถและความสามารถอันที่สามที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็นความสามารถแบบพิเศษที่ไม่มีในแบบปกตินะครับยกตัวอย่างนะครับผม อาจจะเป็นความสามารถที่เวลาตายแล้วมันระเบิดนะครับตู้มปกติเนี่ยจะไม่มีนะครับแต่ว่าในลีกนี้เนี่ยจะมีนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างทีนี้เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกสองลีกนี้เปิดแยกกันนะครับลีก Torment สี่เดือนลีก Bloodline สี่เดือนและปัจจุบันนี้ได้ถูกปิดไปแล้วนะครับทีนี้ ทาง Path of Exile เปิดลีกหนึ่งเดือนนี้ขึ้นมานะครับโดยการเอา ความสามารถของทั้ง Torment แล้วก็ของทั้ง Bloodline เนี่ย มารวมกันในหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับหมายความว่าถ้าคุณเล่นเนี่ยคุณจะมีโอกาสเจอผีที่บินไปบินมาร้องอ้าด้วยนะครับผมแล้วก็ อ่า monster ประเภท magic หรือว่า monster ประเภทสีชื่อสีฟ้าเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะแต่ทีนี้เขาเปิดขึ้นมาสองลีกครับ อย่างงนะฮะบางคนสับสนเขาไม่ได้เปิดแยกกันนะครับเขาเปิดลีก Torment กับ Bloodline แบบธรรมดารวมกันหนึ่งลีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์แล้วเขาเปิด Torment กับ Bloodline รวมกันเป็นแบบ Hardcore อีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์หมายความว่าแบบธรรมดาเนี่ยถ้าคุณเล่นเนี่ยคุณก็ตายกี่ครั้งก็ได้แต่ถ้าแบบ Hardcore เนี่ยคือห้ามตายตายปุ๊บก็เด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้คือรายละเอียดของลีกที่เพิ่งเปิดขึ้นมานะครับหนึ่งเดือนนะครับย้ำอีกครั้งตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาประมาณยี่สิบสี่วันยี่สิบห้าวันประมาณนั้นนะครับทีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะมันยังมีของรางวัลด้วยถ้าคุณสามารถทำภารกิจที่เขากำหนดขึ้นมาสี่ภารกิจนะครับได้สำเร็จนะครับผม มาดูกันเลยดีกว่าว่าสี่ภารกิจนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นของรางวัลที่จะได้นะครับเป็นเซตนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภารกิจกันก่อนและจะพูดถึงเรื่องของเซตนะครับผม อ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ คอมผมมันกำลังทำงาน อ่ะ นี่ มีภารกิจอยู่ทั้งหมด สี่ อันนะครับ ตามที่เห็นนะครับ นี่อันที่สี่นะฮะ มาไล่ดูกันเลยว่าภารกิจมีอะไรบ้าง อันแรกนะครับ ง่ายๆเลย คุณสร้างตัวละครในเซิร์ฟเวอร์นี้เริ่มจากศูนย์ใช่ไหมเริ่มจากจริงๆไม่ใช่ศูนย์จริงๆ เริ่มจากเลเวลหนึ่งนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลแปดสิบ ถือว่าคุณทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับ อันนี้ภารกิจแรก ภารกิจที่สองนะครับ เขาให้ฆ่าบอสหนึ่งในหกรายชื่อที่มีอยู่นะครับ บอสตัวแรกชื่อว่า Omek the All Stone นะครับผม เป็นบอสที่อยู่ใน map ประเภท Unique นะครับ บอสตัวที่สองนะครับ ชื่อว่า Avatar of Apocalypse นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ก็จะเป็นบอสที่อยู่ใน map ประเภท Unique อีก ตัวหนึ่งนะฮะ ตัวที่สามนะครับ ชื่อว่า Piety the Empyrean นะครับผม ทีนี้เนี่ย Piety ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ Piety ตัวที่เราไปฆ่า ตัวที่เราไปฆ่าใน quest ตอน Act สามนะ แต่ว่าเป็น Piety ที่อยู่ใน map level เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม อย่าสับสนนะฮะ บางคนเห็นชื่อ Piety แล้วอาจจะสับสนว่า เอ้ยฆ่าตัวนั้นก็ทำอันนี้สำเร็จแล้วเหรอ ไม่ใช่นะครับผม ตัวที่สี่นะครับ ชื่อว่า The Hollow Hux นั่นเองนะครับ เป็นบอสที่อยู่ใน map เหมือนกันนะครับ map level เจ็ดสิบแปด นะครับ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยจะรูปร่างหน้าตาเหมือนกับ Dominus เลยนะฮะ เพียงแต่ว่าชื่อ The Hollow Hux นั่นเองนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ชื่อว่า Abasoth นะครับ The End of All That Is นะครับ อันนี้คือชื่อของเขา ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเกิดจากลีกเอ้ยไม่ใช่ลีก เกิดจาก map ที่เป็น map ประเภท Beyond เท่านั้นนะฮะ โดย map ประเภท Beyond เนี่ยสามารถหาได้จาก Master Sana นั่นเองนะครับผม เป็น Master ตัวสุดท้ายที่คุณจะเจอเวลาคุณเล่นนะครับ ต่อมานะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ Atziri Queen of the Wall นั่นเองนะครับ ก็คุณเลือกฆ่าหนึ่งในหกตัวนี้ครับ ตัวไหนก็ได้ ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย Piety น่าจะเป็นตัวที่ฆ่าง่ายที่สุดนะฮะ อันนี้คือในความเข้าใจของผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะ เพราะเอาตามตรงนะ ผมก็ไม่เคยเจอหกตัวนี้เหมือนกัน ตัวละครที่ผมเล่นมาเนี่ยไม่เคยเลเวลสูงจนกระทั่งไปฆ่าหกตัวนี้ได้เลยนะครับ คือผมเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบเล่นตัวใดตัวหนึ่งอะเล่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ ก็อันนี้เป็นภารกิจที่สองนะครับ ฆ่าหนึ่งตัวจากในหกตัวถือว่าทำภารกิจสำเร็จนะครับ มาถึงภารกิจที่สามนะครับผม อันนี้แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงอธิบายเรื่องของ League Torment แล้วก็เรื่องของ League Bloodline นะครับ ผมขอย้อนกลับไปตะกี้อีกนิดนึงนะครับ ตะกี้ที่ผมบอกนะครับ พูดถึง League Torment เนี่ย ใน League Torment เนี่ยมันจะมีโอกาสที่เวลาเราวิ่งไปเก็บเลเวลเนี่ย เราจะเจอวิญญาณสีเขียวๆที่มันจะวิ่งร้องอ้าอยู่ตลอดใช่ไหมฮะ แล้วก็มันจะวิ่งหนีเราอยู่ตลอด คือถ้าคุณเจอตัวนี้คุณรู้แน่เลยว่ามันเป็นตัวที่ผมพูดถึง เพราะมันจะไม่ตีเรานะครับ มันจะวิ่งหนีเราแล้วมันจะร้องอ้าอยู่ตลอดนะครับ ไอ้วิญญาณเนี้ยไม่ได้มีแค่แบบเดียว มันจะมีหลายแบบมากมายนะครับ แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความสามารถต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งแบบที่มีอยู่ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ด ถึง ยี่สิบห้า แบบโดยประมาณนะครับ ก็เขาก็มี list มานะครับ เนี่ยมีแบบนี้แบบแรกนะครับ อันไหนนี่นะฮะ Torment Arsonist อันนี้เป็นแบบแรกแบบที่สอง Torment Aurora Cultist นะครับ มีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ กว่าแบบนะครับ เช่นกันกับความสามารถของ Bloodline นะครับ ความสามารถของ Bloodline ที่ผมอธิบายไปตะกี้ก็คือ monster ประเภท magic หรือว่า monster ที่ชื่อสีฟ้าเนี่ยจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมา ซึ่งไอความสามารถเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาหลายแบบนะฮะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ กว่าแบบนะครับเขาก็ list อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งความสามารถของไอ้ Bloodline เนี่ยกับผีของ Torment เนี่ยมารวมกันแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบหก แบบด้วยกันนะครับเขาเนี่ยให้คุณฆ่าอย่างน้อย สี่สิบ แบบ ถ้าคุณฆ่าได้ถึง สี่สิบ แบบจาก สี่สิบหก แบบนะครับผมถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะครับ อันนี้คือภารกิจที่ สาม ต่อมานะครับ ภารกิจสุดท้ายภารกิจที่ สี่ นะครับ ให้ทำภารกิจหรือว่าทำ mission กับ master แต่ละคนนะครับ ตามที่ระบุไว้นะครับ master ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ เจ็ด คนใช่ไหมฮะ ถ้าไม่รวม master ของ พี วี พี นะครับ ก็จะมีฮาคุเนี่ยครับ มันจะมีชื่อในนี้อยู่ฮาคุ เอลิออน คาทาริน่า โทล่านะครับ มีวีแกน แล้วก็วอริซี่ แล้วก็ซาน่านะครับ มี เจ็ด คนนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะให้เราทำภารกิจแตกต่างกันออกไปเวลาที่เจอ master นะครับ แล้วก็ในนี้เนี่ย แต่ละ master เนี่ยจะมีภารกิจอยู่ สาม ภารกิจที่เราต้องไปทำนะครับ เจ็ด master หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ สิบแปด เอ้ยไม่ใช่ สิบแปด เจ็ด master master ละ สาม ภารกิจก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด mission หรือว่า ยี่สิบเอ็ด ภารกิจนั่นเองที่ให้เราเลือกทำนะครับ ในภารกิจอันเนี้ยให้เราเลือกทำ สิบแปด mission จาก ยี่สิบเอ็ด mission นะครับ อันไหนก็ได้นะครับ ถ้าทำครบ สิบแปด ถือว่าภารกิจนี้ทำสำเร็จนะครับ ทีนี้มาดูถึงของรางวัลกัน นะครับ ถ้าทำครบ สี่ ภารกิจ ได้เซตนี้นะฮะ เซตสีฟ้าในกรณีที่คุณเล่นในลีกแบบ standard นะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเป็นลีก hardcore และคุณทำภารกิจครบ สี่ ภารกิจที่ผมกล่าวมาได้เนี่ย คุณจะได้เซต ทางขวานี่ฮะ เป็นเซตสีแดงนะครับ ทีนี้เนี่ยหลายคนสงสัยว่าต้องทำครบ สี่ อันถึงจะได้ปึ้งมาเลย ทั้งตัว หรือว่าทำภารกิจแรกเราได้ชิ้นหนึ่งทำภารกิจสองเราได้ชิ้นหนึ่งนะครับคำตอบคืออย่างหลังนั่นเอง อย่างที่สองก็คือเนี่ยครับเขาเขียนอยู่ นะครับ ถ้าคุณทำภารกิจที่หนึ่งสำเร็จนะครับ ภารกิจที่หนึ่งไม่ได้หมายถึงคุณต้องเลเวลแปดสิบนะครับ หมายถึงว่า ในสี่อันเนี้ยคุณทำอันไหนก่อนก็ได้ เสร็จอันแรกนะครับ คุณทำเสร็จอันแรกปุ๊บ คุณได้ส่วนขาไปนะครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นส่วนขา พอคุณทำอันที่สองเสร็จปุ๊บ คุณจะได้ส่วนลำตัวนะครับ พอคุณทำอันที่สามเสร็จปุ๊บ คุณจะได้ส่วนถุงมือ และอันที่สี่ก็จะได้ส่วนหมวกนะครับ หมายความว่าถ้าภายในหนึ่งเดือนเนี่ย คุณไม่สามารถทำทั้งสี่ภารกิจสำเร็จ แต่คุณทำไปสามอันเนี่ย คุณก็จะไม่ได้ส่วนหัว แต่ว่าส่วนเกราะ ส่วนถุงมือ และส่วนขาเนี่ยจะยังได้รับมานะครับ และสามารถใช้ได้ไปตลอดนะครับผมเป็นไอเทมที่สามารถใช้ได้ไปตลอด อันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอก สองเซตนะครับ เซตสีน้ำเงิน แล้วก็เซตสีแดงนั่นเอง เพราะเซตเนี่ยแหละฮะทำให้ผมได้กลับมาเล่นในลีกนี้นะครับ เพราะว่าผมอยากได้เซตนะฮะ แล้วก็ทำให้เป็นบางเป็นการบังคับให้ผมต้องเล่นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งตัวเดียวเนี่ยเป็นเวลานานๆด้วยนะฮะ เพราะว่าอย่างแรกเลยอย่างที่ผมบอก ผมไม่เคยเล่นจนเลเวลสูงๆเลยนะครับ เลเวลสูงสุดของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ถามว่าผมมีเวลาเล่นไหม มันมีเวลาเล่นนะ แต่ว่ามันไม่ได้เล่นแค่ตัวเดียวไง ตัวละครผมมีประมาณแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ก็ อ่ะ มาเข้า สู่ตัวเกมกันสักนิดนะครับ อันนี้คือตัวละครทั้งหมดตัวละครทั้งหมดของผมนะฮะ เนี่ยครับ อย่างที่เห็น <laughs> มันมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็นตัวที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ นี่มันจะมีธงบอกว่าตอนนี้เนี่ย ตัวละครตัวนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Torment แล้วก็ Bloodline นะครับผม อ่ะ ทีนี้หลายคนงงว่าแล้วเราอยากจะเล่นลีกเนี้ย อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์เนี้ยทำยังไงนะครับ บางคนเนี่ยล็อกอินเข้ามา อันนี้เป็นหน้าจอหลังจากล็อกอินเข้ามาใช่ไหมฮะ กด create หรือว่ากดสร้างตัวละครปุ๊บ
Attention, prisoners!
มันจะมี แค่เซิร์ฟเวอร์ Standard
In accordance against Ariath, you have been exiled to the forsaken continent of Wraeclast.
กับ Hardcore ให้เรา เลือก นะครับ สองอันนี้เนี่ยไม่เห็นมีให้เลือกเลย
The Magisters of Ariath the Merciful have granted all exiles one weapon.
นะครับ บาง คนเลยงงไง ว่าอ้าวแล้วเราจะ ต้องทำยังไงถึงจะเข้าไปสร้างตัวละครในเซิร์ฟเวอร์นั้นได้นะ
Choose wisely!
ครับง่ายๆ
Ariath has bestowed a gift upon you.
เลยนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ยครับ คุณจะเห็นได้ว่าอันบนเนี่ยเขียนว่า torment slash bloodline ใช่ไหมฮะ ส่วนอันล่างเนี่ยเป็น torment slash bloodline แล้วก็ เอช ซี เอช ซี เนี่ยย่อมาจาก hardcore นั่นเองนะครับ ก็คือลีกบนเนี่ยเป็นลีกแบบธรรมดานะครับ คือตายกี่รอบก็ได้ ส่วนลีกล่างเนี่ยเป็นลีกแบบ hardcore นะครับ ก็คือ ห้ามตายนะครับ คุณอยากจะเข้าไปเล่นลีกไหนเนี่ย คุณกดจอยครับผม กดที่ปุ่มนี้ปุ๊บ เนี่ย ครับ
Swim straight to the shore.
มันก็จะเป็นหน้า จอสร้าง
Stay you get up and look for others who can help.
ตัวละครนะครับ ให้ คุณเลือกตัวละครที่คุณต้องการจะ เล่น
You're not the first exiles, and you won't be the last.
ตั้งชื่อ แล้วกดเริ่มเกมนะครับ ก็ถือว่าคุณเนี่ยได้สร้างตัวละครในลีกนั้นๆแล้ว แล้วก็เริ่มเล่นเกมในลีกนั้นๆนะครับ อ่ะ ทีนี้เข้าไปดูตัวละครของผมอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ยังไงฮะ อ่ะ มาหลุดออกมาครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ อย่างที่เห็นไปตะกี้นะครับ ตัวละครของผมตอนนี้เนี่ยเลเวลหกสิบหกใช่ไหมฮะ แล้วก็อ่า ผมบอกว่าลีกเนี่ยเปิดมาประมาณ ห้าถึงหก วันแล้วใช่ไหมครับ ก็คือหมายความว่าใน ห้าถึงหก วันเนี่ย ผมสามารถเล่นไปได้ถึงเลเวลหกสิบหก แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยผมทำภารกิจเสร็จไปแล้ว หนึ่ง ภารกิจด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามา เปิดให้ดูกันนะครับ แล้วผมจะเช็คเวลาด้วยว่าผมเล่นไปแล้วทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะฮะ จาก หก วันที่เปิดมานะครับ มันสามารถเช็คได้โดยใช้คำสั่ง slash แล้วก็พิมพ์คำว่า play นะครับ แล้วเติม ed ข้างหลัง play ที่แปลว่าเล่นนะฮะ ก็คือ slash แล้วก็พิมพ์ p l a y e d นะครับ ถ้าคุณพิมพ์คำสั่งนี้ไปในช่องแชทเนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ว่าตัวละครที่คุณล็อกอินเข้ามาเนี่ย ตัวเนี้ยเคยผ่านการเล่นมาแล้ว ผ่านการออนไลน์มาแล้ว กี่ชั่วโมง กี่วัน กี่นาทีนะครับ กี่เดือน กี่ปีว่ากันไปนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกอันนี้เป็นตัวละครที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ น่าจะเล่นไปประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากเวลา ห้าหก วันที่เปิดมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูเนี่ยครับ พิมพ์คำว่า play นะครับ อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วก็ enter เนี่ยฮะ มันจะมีข้อความขึ้นมาว่า you have played for one day two hour fifty-two minutes ก็คือคุณเนี่ยเล่นมาแล้วนะครับสำหรับตัวละครนี้อย่างเดียวนะ ไม่ใช่สำหรับทุกตัวละครนะครับ เล่นมาแล้ว หนึ่ง วัน สอง ชั่วโมง ห้าสิบสอง นาทีนะครับ ตีเป็นชั่วโมงทั้งหมดก็ หนึ่ง วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมบวกเข้าไปอีก สอง ชั่วโมงเป็น ยี่สิบหก แล้วก็ ห้าสิบสอง นาทีก็เกือบเกือบ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ภายใน ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเนี่ย ผมสามารถเก็บเลเวลตัวละครไปได้เป็นเลเวล หกสิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าผมเป็นคนที่เก็บเลเวลตัวละครเร็วไหมนะครับ พูดตรงๆเลยว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเลเวลตัวละครได้ช้ามากนะ จริงๆหลักการเนี่ยมันคือการที่คุณเนี่ยต้องพยายามวิ่งผ่าน map ไปให้เร็วที่สุด ไปถึง map ที่อย่างน้อยๆเนี่ยเลเวลมากกว่าคุณสองเลเวลนะครับ ถึงจะเริ่มเก็บเลเวลนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกๆเลเวลนะครับ มันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยเก็บเลเวลได้เร็วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น ผมจะเป็นคนที่วิ่งไปเจอตัวไหนก็จะฆ่าบอลตัวนั้นฆ่าให้หมดฆ่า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  ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการเก็บเลเวลที่ค่อนข้างไม่มีประสิทธิภาพ ก็คือช้ากว่าวิธีการข้างต้นที่ผมบอกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมใช้เวลาไปไม่ค่อยคุ้มค่านะครับ คุณสามารถเล่นจนเลเวล หกสิบหก ได้ภายในเวลาประมาณ สิบห้า สิบหก ชั่วโมง เกือบๆ ยี่สิบ ชั่วโมง ประมาณนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับ อีกข้อหนึ่งเลยคือสายที่ผมเล่นตัวนี้นะครับ ผมเล่นสายที่เก็บเลเวลค่อนข้างช้านะครับ วิ่งค่อนข้างช้า แต่ว่ามันเป็นสายที่ผมอยากเล่นมานานแล้ว แล้วผมคิดว่าเออ มันจังหวะเหมาะกับการที่เปิดลีกใหม่พอดี ผมคิดว่าเออผมจะลองเล่นสายนี้ในลีกนี้ดูนะครับ มันก็เลยทำให้เก็บเลเวลได้ช้านะครับ แต่ผมรู้สึกว่าภายในหนึ่งเดือนเนี่ยผมสามารถทำภารกิจได้สำเร็จทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเรื่องของเลเวลนั่นเองนะฮะ ต่อมาเราจะเช็คได้ยังไงว่าตัวละครของเราทำภารกิจแต่ละอันไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ คุณสามารถทำได้โดยการกดตัว H ครับ กดตัว H H นะครับ พอกด H ขึ้นมาปุ๊บ จะมีหน้าจอขึ้นมานะครับ ทางด้านซ้ายนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มให้กด สอง ปุ่มนะครับ เขียนว่า Achievement กับ Challenge ใช่ไหมฮะ ให้คุณกดไปที่ปุ่มด้านขวาเนี่ยนะครับ ปุ่ม Challenge มันก็จะมีขึ้นมาครับ เป็น สี่ ภารกิจ ตามที่ผมได้ให้ดูไปแล้วในตะเกียนะฮะ แล้วก็จะมีบอกว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เรามาไล่ดูตั้งแต่แรก อ่ะ อันแรกสุดนะครับ ง่ายๆเลยคือถึงเลเวล แปดสิบ ถึงเมื่อไหร่ถือว่าภารกิจเสร็จนะครับ อันที่สองก็เช่นกันนะครับ ฆ่าบอส หนึ่งในหกตัวเนี้ยนะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ฆ่าสักตัวนะครับผม เพราะว่าเลเวลยังไม่ถึงที่จะไปฆ่านะครับ อันที่สามเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะมี monster ประเภท magic ใช่ไหมที่มีความสามารถนะครับ จะมี ยี่สิบ กว่าแบบ แล้วก็วิญญาณก็จะมี ยี่สิบ กว่าแบบนะครับ ก็ให้ค่า คือรวมกันเนี่ย แบบไหนก็ได้ ฆ่าให้ครบเกิน สี่สิบ เนี่ย ผมฆ่าไป สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าภารกิจนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมได้รับรองเท้ามาแล้วนะครับ อ่ะ อันที่สี่ก็คือให้ทำ mission จาก ยี่สิบเอ็ด mission เนี่ยให้ทำให้สำเร็จ สิบแปด mission นะครับ ตอนนี้ผมสำเร็จไป เก้า mission แล้ว ซึ่งเอาตรงๆเลยนะ อันแรกสุดการเก็บเลเวลนะครับ อันที่สอง นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันที่สอง ภารกิจแรกสุด ภารกิจที่สาม แล้วก็ภารกิจที่สี่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับเวลาในการเล่นนะครับ ว่าคุณเล่นไปมากแค่ไหนนะครับผม ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น มันไม่สามารถทำให้คุณทำเสร็จได้ภายใน เรียกได้ว่าถ้าคุณบอกว่ามีเวลาน้อยเนี่ย คุณทำไม่เสร็จแน่นอนนะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ย ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณมากกว่า ว่าคุณจะสามารถฆ่าบอสได้หรือเปล่านะครับ บางครั้งเนี่ยคุณเลเวลเยอะ แต่ว่า ถ้าคุณเล่นไม่เก่งคุณอาจจะฆ่าไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าให้ผมประเมินว่า จากสี่ภารกิจเนี่ยผมมา ผมทำเสร็จไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ผมประเมินว่าประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับทำภารกิจเสร็จไปได้ครึ่งทาง ถ้าจะให้เสร็จเนี่ย ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้า ชั่วโมง โดยประมาณนะครับ ห้าสิบ ชั่วโมงเต็มที่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลือเวลา ยี่สิบสี่ วันนะครับ ถ้าคุณอยากจะเริ่มเล่นตอนนี้นะครับ คุณเล่นวันละสองชั่วโมงเนี่ย ผมว่าเพียงพอที่จะทำภารกิจให้เสร็จทั้งสี่ภารกิจนะครับ หรือถ้าคุณเล่นเก่งกว่าผมนะครับ ซึ่งเอาตรงๆอย่างที่ผมบอกย้ำอีกครั้งผมไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งเลยนะฮะ คือ ถ้าพูดถึงเรื่องของความเก่งในการเล่นเกม Path of Exile เนี่ย ผมว่ามันแบ่งออกได้เป็น สามอย่าง นะครับ อย่างแรกคือข้อมูลของเกมนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่มีข้อมูลเยอะมาก อย่างนี้เนี่ยผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ผมค่อนข้างรู้เกี่ยวกับกลไกการทำงานของ skill แต่ละ skill นะครับ monster แต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ยผมค่อนข้างรู้นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ช่วยให้คุณเล่นเกมนี้เก่งขึ้นมากนะครับ เหมือนเป็นเรื่อง basic ที่ทุกคนต้องรู้อะถ้าเปรียบเทียบกับ DotA ก็เหมือนกับคุณก็ต้องรู้ว่าฮีโร่แต่ละตัวมี skill อะไรบ้าง ของแต่ละอย่างใช้อะไรมาผสมกันบ้างนะครับ มันเป็นความรู้พื้นฐานนะครับ ความเก่งอย่างที่สองเนี่ยคือ ความสามารถในการโต้ตอบ ต่อสิ่งต่างๆนะครับ คุณสามารถแก้สถานการณ์ได้เร็วแค่ไหน เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยยิ่งถ้าคุณเล่นโหมด hardcore เนี่ย ทุกวินาทีนะครับ ถ้าคุณไม่มีสมาธิแล้วคุณตายเนี่ยคือจบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่สองคือความสามารถในการที่จะแก้สถานการณ์แบบไม่ไม่เหวอไม่ตกใจเวลาแบบอยู่ในสถานการณ์ที่มี monster รุมล้อมแล้วยาคุณไม่มีแล้วอะไรเงี้ยคุณจะแก้สถานการณ์ยังไงนะครับ ความสามารถอย่างที่สามเลยคือ ความสามารถในการที่ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ ซึ่งผมได้พูดไปแล้วตะกี้นะฮะ ก็คือการที่ถ้ามีเวลาให้จำกัดเนี่ย คุณสามารถเล่นไปได้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง อย่างที่สองกับอย่างที่สามเนี่ย จริงๆนะผมไม่มีเลยนะครับ ผมแค่เน้นว่าเล่นเอาสนุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเล่นได้เก่งกว่าผมเนี่ยสบายๆอยู่แล้วครับห้าสิบชั่วโมง วันละสองชั่วโมงเนี่ยสบายๆเผลอๆวันละชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ทำได้ฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าแล้วเวลาเราทำภารกิจเสร็จ ไอเทมที่เราได้รับอยู่ในไหนนะครับสำหรับคนที่เคยซื้อของโดยเงินจริงอยู่แล้วเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ให้คุณกดปุ่มตัว M ขึ้นมาฮะ กดปุ่มตัว M ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็จะมีหน้าหน้าต่างนี้นะครับ ซึ่งหน้าต่างที่เราจะดูเนี่ยจะดูที่ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ หน้าต่างด้านขวาเนี่ยเรากดปิดไปได้นะครับ แล้วเรากดตัว I ขึ้นมาฮะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ผมมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วก่อนหน้านี้สองอันนะครับ ซึ่ง อ่าผมไม่ชัวร์ว่าได้มาจากไหนนะฮะ แต่ว่าอันนี้นะครับ เนี่ยผมทำภารกิจเสร็จหนึ่งภารกิจนะครับ อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องทำภารกิจแรกเสร็จนะครับทำภารกิจไหนเสร็จก็ได้ เป็นภารกิจแรกนะครับ ได้รองเท้าทันทีนะครับ ทีนี้จะเอามาใส่ยังไงนะครับ เรากดคลิกขวาฮะ กดคลิกขวาให้มันเป็นรูปไอคอนนี้ขึ้นมา แล้วเรากดคลิกซ้ายที่รองเท้าปั๊บ เนี่ยครับ มันก็จะทำการใส่ทันทีนะครับ ซึ่งรองเท้าเนี่ยความสามารถมันก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ และทีนี้ถ้าเราอยากจะเอา skin หรือว่าเอารูปออกมาจากไอไอเทมชิ้นนี้ทำยังไงนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มนี้นะครับ มันเขียนว่า reclaim effect นะครับ กดปุ่มปุ๊บ กดที่รองเท้าเห็นไหมฮะ skin นะครับ หรือว่าไอรองเท้าที่เราได้รับมาเนี่ย มันจะหลุดออกมาจากไอรองเท้าที่เราใส่ไปทันทีนะครับ แล้วก็มันก็จะกลับเข้ามาอยู่ในช่องนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าไม่มีรองเท้าเนี่ย เราไม่สามารถใส่เอฟเฟกต์เข้าไปได้นะครับ อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งสำหรับเอฟเฟกต์นะครับ เนี่ยฮะ ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนรองเท้าอันนี้นะครับ เจอรองเท้าอันนี้ดีกว่า รู้สึกว่าในคลังผมจะไม่มีรองเท้านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ สมมุติว่าผมอยากใส่รองเท้าอันใหม่นะครับ และอันเก่าเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ พอใส่ไปมันก็จะเปลี่ยนใช่ไหมฮะ เราก็อ่ะทำให้ดูอีกครั้งนะครับ กด Reclaim Effect กดที่ไอเทมนะครับ แล้วเราก็สามารถเอามาใส่ไอเทมอันใหม่ได้นะครับ เท่านี้เองนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยน skin ไปมานะครับ อย่างที่ผมบอก แล้วก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลของลีกหนึ่งเดือนนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มเล่นเนี่ย ผมคิดว่าอย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยน่าจะยังทันอยู่นะฮะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นแบบ standard หรือว่าแบบตายกี่รอบก็ได้เนี่ย เราจะได้เนี่ยชุดเกราะแบบสีฟ้าเนี่ยนะฮะ ตามที่เห็นในเมืองเนี่ยมีคนใส่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นลีก hardcore จะเป็นชุดเกราะสีแดงนะครับ คือผมเนี่ยไม่เล่น hardcore อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเกราะสีแดงเนี่ยตัดออกไปได้เลย แต่ว่าผมชอบสีฟ้าอยู่แล้วด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากได้เซตนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ จริงๆแล้วเป็นคลิป Path of Exile ที่ไม่ได้ทำมานานนะครับ ก็อยากจะขอพูดอะไรเพิ่มเติมอีกสักอย่างนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องการทำคลิป Path of Exile เนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย โอ้ นี่ครับ มีคนที่ทำ quest ของโหมด hardcore เสร็จแล้วนะครับเนี่ย เป็นเซตสีแดงนะครับ อย่างที่เห็นก็ถ้าใครชอบเซตสีแดงนะครับ ก็ลองไปเล่น hardcore กันดูได้ฮะ ถึงแม้ว่ามันจะยากก็เถอะนะครับ ตัวผมคงต้องขอผ่านนะฮะ มีเหตุผลหลายๆเหตุผลที่ทำให้ผมเล่น hardcore ไม่ได้นะครับ หนึ่งในเหตุผลคือคอมของผมนี่แหละฮะ คือต่อให้ผมเล่นเก่งแค่ไหนเนี่ย แต่ว่าคอมมันไม่ไหวเนี่ยมันก็คือไม่ไหวนะครับ ผมเล่น standard นี่ผมก็ว่าผมก็ระวัดระวังตัวพอตัวแล้วนะ แต่ว่าตายไปร้อยครั้งนะฮะ อ่ะกลับมาพูดถึงเรื่องเราอยากจะพูดอีกนิดนึงกันแล้วกันนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ช่วงที่ผมเลิกทำคลิป Path of Exile ไปเนี่ย ก็คือเป็นช่วงที่ผมหยุดเล่นเกม Path of Exile ใช่ไหมฮะ แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยก็มีคนถามกันเข้ามาว่า เอ้ย ผมจะทำคลิป Path of Exile อีกครั้งเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะตอบประมาณว่า อืม ตอนนี้เนี่ยคือผมหยุดเล่นอยู่พักหนึ่งใช่ไหมฮะ ถ้าผมกลับไปเล่นเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะเริ่มทำคลิปนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะกลับมาเล่นเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกลับมาเล่นเพราะว่าผมอยากจะได้เซตนี้ใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากลีกหนึ่งเดือนอันนี้จบไปเนี่ย ผมจะได้ทำต่อ ผมจะได้เล่นต่อหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมไม่อยากจะให้สัญญา หรือผมไม่อยากจะบอกว่าตั้งแต่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำคลิป Path of Exile แล้วนะ เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถรักษาสัญญาไว้ได้นะครับ เลยคิดว่าถ้าในอนาคตเนี่ยผมได้กลับมาเล่นจริงๆ ก็จะทำ แต่ถ้าไม่ได้กลับมาเล่นก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะฮะ ที่ติดตามคลิป Path of Exile กันมานะครับผม แต่ว่าหลังจากจบลีกหนึ่งเดือนเนี้ยเขาก็จะมีการอัปเดต patch อ่า Act สี่นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็คงจะได้เล่น Act สี่สักพักหนึ่งแหละฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะดูกันนะฮะ ว่าจะได้มีโอกาสมาทำคลิป Path of Exile อีกหรือเปล่านะครับ โอเค อืม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอีกครั้งนะครับ ก็คือ เว็บ โฟร์ พี Dota ทู แล้วก็ เว็บ โฟร์ พี Gamer นั่นเองนะครับ แล้วก็คนดูที่น่ารักทุกๆคนนะฮะ ที่คอยติดตามกันมานะครับผม อ่า สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ